ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสาย True Money Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็เป็นแอปหาเงินฟรีนะครับยอดนิยมนะครับผมก็ยังทำเงินได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสาย True Money Wallet ก็ไม่ควรที่จะพลาดแอปนี้ติดเครื่องไว้นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปกดดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับเมนูของแอปนะครับผมมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมดูวิดีโอทำภารกิจนะครับแล้วก็มีในส่วนของการชวนเพื่อนด้วยนะครับคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็สามารถถอนเงินได้ปกตินะครับผมไม่เกี่ยวกับการเชิญหรือว่าไม่เชิญนะครับโอเคนะครับผมเราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งนะครับผมกดเข้าไปเลยนะวิธีการอ่านข่าวก็ง่ายมากนะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเลื่อนนะครับผมเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะครับเลื่อนข่าวไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะเราก็เลื่อนไปจนกว่าขีดนะครับสีส้มเนี่ยมันจะเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มวงกลมแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องสมบัติเนาะให้เรากดรับคะแนนนะครับผมเนี่ยให้เราเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอมันเลื่อนมาสุดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงหัวข้อด้านบนตรงนี้คำว่าเข้าชมแล้วก็พูดคุยนะครับให้เราปัดไปทางซ้ายมือแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนนะครับผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นเป็นกล่องนะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเนาะผมได้มาที่196คะแนนนะครับวิธีการอ่านข่าวก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมทางแอปนะครับผมเขาได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะใครที่ค้นหาคำว่า Dong Bao นะครับก็ค้นหาเจอเหมือนกันนะครับผมค้นหาเจอเหมือนกันเนาะหรือว่าจะค้นหาที่ชื่อด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับผมมีชื่อให้เราดูชัดเจนนะครับโอเคนะครับผมเรามาดูที่เมนูที่2นะครับสำหรับเมนูที่2ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับผมต่างๆนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของกิจกรรมอยู่นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้อยู่ที่ 10,300 บาทนะครับผมกิจกรรมนี้อยู่ที่ 10,300 บาทก็ยังมีกิจกรรมอยู่เนาะเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็มีคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญเราก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อความนะครับของแอปแล้วก็จะมีลิงก์แล้วก็รหัสเชิญของเรานะครับเราสามารถคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยกดคำว่าคัดลอกข้อความนี้นะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็น Line TikTok หรือว่า Twitter Facebook YouTube นะครับก็ได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะว่าคุณเนี่ยจะทำในส่วนของการเชิญเพื่อนรูปแบบไหนเป็นการโพสต์รูปภาพหรือว่าข้อความหรือว่าการสร้างเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube หรือว่าลงใน TikTok ลงใน IG ลงใน Twitter ก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่ที่เรานะครับว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูที่กิจกรรมตรงนี้นะครับผมกิจกรรมตรงนี้ก็เหลือเวลาอีก8วันนะครับ8วัน32ชั่วโมงไอ้6ชั่วโมงนะครับไม่ใช่32ชั่วโมงนะ8วันอีก6ชั่วโมงนะครับผมจะหมดเขตกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมนี้มีเงินรางวัลมูลค่าอยู่ที่ 10,300 บาทนะครับผมก็คือจะเป็นการเชิญเพื่อนครองอันดับรับโบนัสพิเศษนะครับก็ใครที่เชิญเพื่อนนะครับได้ติดอันดับ 1-10 นะครับผม 1-10 เนาะก็จะได้รับเงินรางวัลตามนี้เลยนะครับอันดับ105 ดอลลาร์นะครับอันดับ2 70 ดอลลาร์อันดับ3 45 ดอลลาร์อันดับ4 30 ดอลลาร์อันดับ5 20 ดอลลาร์อันดับ6 12 ดอลลาร์อันดับ7 8 ดอลลาร์อันดับ8 5 ดอลลาร์แล้วก็อันดับ9 3.5 ดอลลาร์เนาะอันดับ10นะครับผมอันดับ10 1.5 ดอลลาร์นะครับผมก็สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมได้ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับครองอันดับเนาะใครเชิญเพื่อนติดอันดับก็จะได้รับเงินไปอย่างเช่นคนเนี้ยอันดับ1อันดับ2 3 4 5นะครับผมตามนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอันดับตรงหน้านี้นะครับวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็คือคุณไปเชิญเพื่อนเท่านั้นเองนะครับผมนี่ฮะเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมถ้าเราติดอันดับเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินตรงนี้ไปนะครับผมไม่ยากนะต่อไปนะครับผมด้านบนนะครับจะมีคำว่าชวนเพื่อนแล้วก็งานเนาะให้เรากดไปที่งานนะครับสำหรับงานตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถมากดเช็คอินตรงนี้ได้นะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของภารกิจนะครับอันนี้เป็นภารกิจแบบมีจำกัดเวลาเนาะเราก็สามารถเข้าไปร่วมได้แล้วก็งานประจำนะครับงานประจำก็คือการทำภารกิจทุกวันนะครับทำได้ทุกวันเลยอย่างเช่นอันนี้โหลดแอปนะครับดาวน์โหลดแอปดาวน์โหลดแอปนะครับผมดาวน์โหลดแอปนะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปเข้ามาใช้งานเพิ่มเติมเพื่อที่จะรับคะแนนได้เนาะการดาวน์โหลดแอปนะครับผมมันก็จะมีภารกิจเพิ่มขึ้นมาให้เราทำด้วยนะครับเราก็ทำตามภารกิจที่เขากำหนดได้นะครับผมต่อไปก็เป็นการทำแบบสำรวจนะครับหมุนวงล้อนำโชคเนาะแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับโต้ตอบรางวัลนะครับรับโบนัสจากแบบทดสอบนะครับผมเราก็เข้ามาทำได้นะในส่วนของภารกิจตรงนี้หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับคะแนนจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับต่อไปนะครับผมด้านบนขวาตรงนี้นะครับ800คะแนนจะเป็นการนะครับดูในส่วนของวิดีโอนะครับทุกๆ1ชั่วโมงเราก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอได้เนาะตรงนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับผมทุก1ชั่วโมงเลยนะครับนี่ครับลองเข้าไปดูได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนนะต่อไปนะครับผมเมนูฉันนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับการถอนเงินเนี่ยก็ตั้งแต่100บาทขึ้นไปนะครับจนถึง 2,000 บาทเนาะสูงสุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคะแนนที่เรามีอยู่แล้วก็ เงินบาทที่เขาแปลงค่าเป็นคะแนนนะครับจากคะแนนมาให้เราดูว่าเรามีกี่บาทนะครับเราก็กดถ่ายถอนตรงนี้ได้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีทั้งหมดนะครับ3ช่องทางให้เราเลือกนะครับก็มี True Money Wallet PayPal ค่าโทรศัพท์นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางการถอนเงินได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะถอนผ่านช่องทางไหนเป็น True Money Wallet นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่3ล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยน100 บาทเนาะสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ60 ล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละยอดเงินเนี่ยต้องใช้กี่คะแนนเราก็ดูตรงนี้นะครับเขาเขียนบอกอยู่เนาะว่าต้องใช้กี่คะแนนถึงจะทำการแลกได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแลกเงินให้ดูนะครับอยู่ที่250 บาทแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมียอดเกิน250 บาทไปแล้วนะครับก็อีก2 บาทเนาะจะครบ300นะครับเดี๋ยวเราแลกที่250เลยแล้วกันเนาะกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดเห็นด้วยด้านล่างขวามือนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็กรอกชื่อนะครับ True Money Wallet ปลายทางที่เราใช้ในการรับเงินนะครับเราใช้ wallet ไหนเราก็ใส่ชื่อ wallet นั้นนะครับใส่ภาษาไทยก็ได้นะตามที่เรากรอกไว้ใน True Money Wallet เลยแล้วก็ป้อนรหัสบัญชี True Money ของคุณก็คือการใส่เบอร์โทร True Money Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับใส่ทั้ง2ช่องใส่ทั้งหมด10ตัวใส่แล้วตรวจสอบทั้งเบอร์และก็ชื่อให้ถูกต้องนะครับถ้ามันมีตัวไหนที่ผิดนะครับเราก็จะไม่ได้รับเงินนะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับนี่คือประวัติการถอนเงินนะครับผมก็คือ250 บาทที่ถอนไปเมื่อกี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยเขาจะตรวจสอบประมาณ5วันถึง7วันทำการนะครับในการตรวจสอบยอดเงินเนาะไม่นับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ถ้าเราถอนในช่วงวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยเขาจะยังไม่นับในวันที่เราถอนนะครับเขาจะไปนับในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมก็แนะนำถ้าเราจะถอนเนี่ยให้ช่วงถอนช่วงประมาณ5ทุ่มของวันอาทิตย์นะครับเพราะว่ามันจะได้เริ่มนับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับผมก็ลองทำดูแล้วก็ลองถอนดูเนาะผมถอนไปรายการที่รอตรวจสอบเนี่ย2รายการนะครับผมอันนี้รอตรวจสอบอยู่นะครับก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของแอปเนี่ยตรวจสอบยอดเงินที่เราถอนไปนะครับซึ่งแอปนี้ผมก็ถอนมาหลายบาทแล้วนะครับหลักพันนะถอนมาหลักพันนะครับผมประมาณนี้นะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนเนาะโอเคนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครเป็นสาย True Money Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ